สวัสดีครับวันนี้รายการเกาะช้างพาเที่ยวสมชายโสดานะ จะพาพ่อแม่พี่น้องชาวเฟซชาว YouTube มาชม การกวนทุเรียนของอำเภอเกาะช้าง นี่ฮะ อันนี้เป็นทุเรียนสดๆเลยนะครับ ไม่ใช่ทุเรียนเสียนะฮะทุเรียนดี แต่บางทีอาจจะสุกบนต้นบางทีจะหล่นลงมา เกษตรกรก็เลยเอาทุเรียนตรงนั้นนะฮะมากวน แล้วก็บรรจุภัณฑ์แล้วก็เก็บไว้ขาย มันจะได้ มีมูลค่าเพิ่ม ถ้าไปขายไปทุเรียนหล่นเนี่ย ราคามันไม่กี่บาทนะครับก็เลยต้องเอามาทำทุเรียนกวนขาย นี่นะฮะทุเรียนกวนของอำเภอเกาะช้างนะครับ
นี่ขวดมันจะหาย พวงมณี
นี่ครับ ทุเรียนที่เอานั่งขายแล้วก็เงาะ ทุเรียนที่ออกจากสวนเจ๊เองไหมครับ ออกจากสวนเลยเนาะ แล้ว ที่สวนได้ปลูกทุเรียนพันธุ์อะไรบ้างเจ๊
กระดุมชะนีหมอนทองพวงมณี
อ๋อที่นี่เกาะช้างขายโลเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้พวงมณีขาย120
พวงมณีขาย120 บาทเงาะโรงเรียนนะฮะเงาะโรงเรียนขายกี่บาท
3 โล 100 35 3 โล 100
อ๋อเงาะ35 3 โล 100เอ๊ะเจ๊ผมอยากจะ ให้เจ๊ตอบ การกวนทุเรียนใช้สูตรอะไรบ้างนะ เจ๊ครับไอ้ทุเรียนเนี่ยเรากวนเนี่ยใช้ทุเรียนประมาณกี่โลน้ำตาลเท่าไหร่ฮะใช้แปดแสประมาณเท่าไหร่ฮะ
เนื้อสดก็ประมาณ12 กิโลก็ใส่น้ำตาลครึ่งกิโลจ้ะ
อ๋อใช้เนื้อทุเรียน12 กิโลใช้น้ำตาลครึ่งกิโล
จ้ะ
แล้วอย่างอื่นมีไหมครับเจ๊
ก็มีแป๊ะแต่ใส่ประมาณ2 กิโลได้จ้ะ
แปะแซ2 กิโลในทุเรียน12
จ้ะ
กิโล
ถ้าเนื้อไม่เหนียวเราก็เติมแป๊ะแต่ไปหน่อย
อ๋อทำเนื้อไม่เหนียวเปิดแปะแซ
จ้ะ
เอ๊ะอย่างนี้ใช้ได้ยังครับเจ๊
ยังจ้ะรออีกสักพักนึง
รอสักพักหนึ่ง
จ้ะ
ถ้าทุเรียนกวนใช้ได้แล้วเขาจะมีอาการเป็นไงบ้างครับ
มันก็จะแบบนี้จ้ะ
อ๋อหมายความว่า แบบนี้
ใช่
หมายความว่า
มันจะแข็งจ้ะ
ทุเรียนจะแข็งตัวแล้วจะเหนียวนุ่ม
ใช่
อันนี้ยังไม่เหนียวพอ
ยังจ้ะ
อันนี้ยังเหนียวไม่พอนะครับ อย่างนี้จะกวนอีกประมาณกี่นาทีฮะ
สักชั่วโมงอะจ้ะ
อีกประมาณ1 ชั่วโมง
ใช่
ตั้งแต่เริ่มต้นการกวนถึงเสร็จ การกวนใช้ประมาณกี่ชั่วโมงครับ
ประมาณ3 ชั่วโมง3 ชั่วโมง
อ๋อ เรากวนครั้งใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงครึ่ง อันนี้เป็นทุเรียนพันธุ์อะไรครับเจ๊
อันนี้ชะนีจ้ะ
อ๋ออันนี้เป็นพันธุ์ชะนี อันนี้เรากวนเสร็จเราจะขายโลกี่บาทครับ
อันนี้กิโลละ300จ้ะ
อ๋อขายกิโลละ300ทุเรียนที่กวนเนี่ยเป็นทุเรียนคุณภาพ เกรด
ใช่ทุเรียนแบบทุเรียนมันสุกงอมแล้ว
อ๋อสุกงอม
ทุเรียนหล่นอ่ะ
ทุเรียนหล่น โอเคครับตอนยืนยันว่าเป็นทุเรียนดีเนาะ
ทุเรียนดีจ้ะ
ไม่ใช่ทุเรียนว่า
ไม่ใช่ทุเรียนหล่น
ทุเรียนอ่อนทุเรียนตัดอะไรเงี้ยเอามาขายไม่ใช่ครับเป็นทุเรียนดีเพราะว่าแก่เกิน 100% แล้วตกลงมา
ไม่ใช่จ้ะ ใช่ ใช่
โอเคครับ นี่ครับคือต้นทุเรียนนะฮะ ทุเรียนอำเภอเกาะช้างครับ สูงเหลือเกิน ซูมมาหน่อย นี่นะครับ ทุเรียนอำเภอเกาะช้าง ปลูกที่เกาะช้างขายที่เกาะช้าง นี่นะครับ เป็นผลผลิตของคนอำเภอเกาะช้างนะฮะ ผลิตทุเรียนขาย นี่เลยครับ ผลผลิตของ สวนอำเภอเกาะช้างฮะคุณภาพ อันนี้ ฟาร์มแก่ของทุเรียน ทุเรียนนี่จะมีร่องฮะนี่ร่องพลูเลยครับ อาจจะย้อนแสงสักนิดนึงมองไม่ถนัด เอามาข้างนี้ เราจะดูร่องพูของทุเรียนเนี่ยครับ นี่คือร่องกลางนะฮะ สังเกตตรงกลางจะมีลายขึ้นมาเรื่อยๆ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  อันนี้มาถึงตรงนี้แล้วนะฮะทุเรียน ในหนึ่งลูกหนึ่งลูกนี่ ทุเรียนมีลายสีน้ำตาลมาถึงตรงนี้แล้ว นี่คือความแก่ของทุเรียนตัวนี้อยู่ประมาณที่70 กว่าเปอร์เซ็นต์ถึง 80% นะครับ ครึ่งหนึ่งนี่คือ 50% ตั้งแต่ลูกก้นลูกขึ้นมาเนี่ยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยฮะ นี่ 50% 60% 70% 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ 80% 90% ขึ้นร่องขึ้นตรงนี้มา 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะทุเรียน การดูที่ดูง่ายๆเลยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เราก็ต้องดูขั้วเขาเนี่ยฮะทุเรียนมีขั้วตรงนี้ก็คือขั้วถ้าเราไปซื้อเจอขั้วตรงนี้บิดไปบิดมามันอ่อนได้แสดงว่าเปอร์เซ็นต์ทุเรียนมันอ่อนนะฮะมันไม่ค่อยแก่เท่าไหร่ อย่างดูลูกนี้ทุเรียนตก อันนี้คือทุเรียนที่คุณภาพใช้ไม่ได้นะฮะมันตกลมแรง นี่ ทุเรียนลูกนี้ตกนะครับ นี่ เราจะดูทุเรียนทำยังไงถึงว่าแก่ไม่แก่จับคอทุเรียนโยกนี่ฮะ ลูกนี้ 80% นะครับ แต่ยังใช้ไม่ได้หรอกไม่อร่อย จับ8นี่ยังอ่อนอยู่นะ ถือว่ายังอ่อนอยู่นะครับถ้ายังโยกได้ขนาดนี้ ถ้าแข็งคอแข็งวันนี้ หมายความว่าแก่นะฮะ แต่อันนี้ยังว่าอ่อน นี่ลายนี่ลายมานี่ 80% ฮะ ลายถึงตรงนี้ละลายสีน้ำตาลนี่เห็นนะ เนี่ย 80% นะ ถามว่ากินได้ไหมกินได้ฮะลูกนี้ กินได้แต่ความอร่อยยังไม่ถึง 100% อีกสักแป๊บหนึ่ง นี่ ส่วนนี้มีกล้วยหอมด้วย นี่เห็นไหม ปลูกกล้วยหอมมาไว้ด้วยสวยมากเลย กล้วยหอมนี่เกือบแก่ละเหลี่ยมยังไม่ลบ อีกประมาณ10 กว่าวัน โอเคใช้ได้ เหลี่ยมกล้วยยังไม่ลบ นี่เลย ผลไม้ท็อปฮิต มังคุด นี่เลยครับมังคุด ลูกดกมากเลยต้นนี้ ต้นนี้ใช้ระยะเวลาประมาณ20 ปีนะฮะต้นมังคุดต้นนี้ ประมาณ20 ปี นี่เลยครับ สวย ลูกดก มังคุดเกาะช้างเนี่ยเขาจะดีอย่างเขาไม่ค่อยฉีดยา เพราะเขาไม่เน้นส่งออกฮะขายธรรมชาติ เขาจะไม่ค่อยฉีดยาทำผิวสี ทำมังคุดมันเหมือนทางคุดทางจันทร์ทางตราดทางระยองนู่นเขาจะเน้นลงลังไปต่างประเทศ เขาจะทำสีให้เป็นมังคุดผิวมันทำคุดผิวสวย ของอำเภอเกาะช้างเนี่ยทำมังคุดธรรมชาตินะฮะทำคุดธรรมชาติ จะไม่เน้นเรื่องผิวสวยผิวมัน เกาะช้างจะเน้นความอร่อยเขาไว้อย่างเดียวเลยนี่เลยฮะ ดูเลยครับคุด แต่ละพื้นที่ก็จะทำ ผลงานออกมาคนละแบบกัน ครับ วันนี้รายการเกาะช้างพาเที่ยวสมชายโสดาขอจบรายการท่องเที่ยวสวนผลไม้อำเภอเกาะช้างไปเพียงเท่านี้นะครับ พาเที่ยวพาชมพาอยู่พากินนะฮะที่อำเภอเกาะช้างของเรา มีอะไรให้พ่อแม่พี่น้องได้ชื่นชม ได้ดูได้ทัศนศึกษาได้บ้างครับ ผมก็จะพาเที่ยวพาชมพาดูนะฮะ ของเรา บางครั้งไม่มีโอกาสมาผมก็จะพาให้ดูนะครับโอเคครับทริปนี้ขอจบแค่นี้นะครับจากรายการเกาะช้างพาเที่ยวสมชายโสดา สวัสดีครับ